สวัสดีค่ะ อัญญารินทร์รถไถมือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าของทางร้านนะคะ ค่ะวันนี้นะคะวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ค่ะ มาดูเป็นคันแรกนะคะ L5018 นะคะ เป็นตัว special ของแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ คันนี้ปีนะคะ 2565 ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 619 ชั่วโมงนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 565,000 บาทค่ะ อุปกรณ์นะคะจะได้ใบมีดดานิน่าแล้วก็ผานพรวนนะคะ รถใช้งานน้อยนะคะ ไมล์แท้100%ค่ะลูกค้า ด้านหน้าค่ะ ดูจุดต่อไปนะคะ เป็นฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงไม่มีบุ้มนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้านะคะท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ L5018 ตัว special อยู่นะคะ สามารถสอบถามทางร้านได้นะคะ ทางร้านจำหน่ายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าผ่านธกสนะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ คันต่อไปนะคะเป็น L50 นะคะ เป็นตัว DT ค่ะ คันนี้ปีใช้งานนะคะ 2562 นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 465,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ หาตัว DT นะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ คันนี้อุปกรณ์จะได้ใบมีดนะคะ แล้วก็ใบมีดด้านหน้าค่ะ แล้วก็ผานพรวนนะคะ ต่อไปค่ะ คันนี้เป็น L40 DT นะคะ ปี 63 ค่ะ เป็นรถตักนะคะ การเกษตรค่ะ ใช้งานไป 1,200 นะคะ ลูกค้าค่ะที่หารถตักนะคะ เพื่อไปตักหินตักทรายนะคะ ตักมันนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ คันนี้สวยค่ะ เดิมๆทุกจุดค่ะลูกค้าสีหน้าสีหลังไม่มีรั่วซึมค่ะ ตัวถ่วงหลังนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคุณลูกค้า รถสวยค่ะ รับประกันได้ค่ะ ลูกค้าว่าสวยจริงๆค่ะลูกค้า มาดูไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะจะพาไปดูนะคะ รถอยู่ด้านในนะคะ มาดูคันแรกนะคะเป็น L3608 ตัว special ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 320,000 บาทค่ะ อุปกรณ์จะได้ใบมีดดานิน่านะคะ แล้วก็ผานพรวนนะคะ ผานพรวนสวยมากค่ะ คันนี้ผานพรวนใหม่ๆเลยค่ะ ราคานี้สามารถคุยกันได้นะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะ L50 นะคะ ตัว DT คันนี้ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทค่ะ อุปกรณ์จะได้ใบมีดดานิน่านะคะ แล้วก็ผาน หลังนะคะ ดูคันต่อไปค่ะ ด้านหลังนี้จะเป็นตัว L40 นะคะ 18 ตัว SP นะคะ ทั้ง 3 คัน มาดูคันแรกนะคะ เป็น L4018 ตัว Special ค่ะ คันนี้ปีจดทะเบียน 2564 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 465,000 บาทค่ะ ราคานี้ค่ะจะได้ใบมีดดานิน่านะคะ แล้วก็ผานพรวนโรตารี่ค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ ครบมือไปใช้งานได้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถแทรกเตอร์นะคะ ไปใช้งานงานไร่งานนานะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ ต่อไปนะคะคันต่อไปคันนี้นะคะเป็น L4018 ตัว Special ค่ะ ปีจดทะเบียน 2564 ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 440 ชั่วโมงนะคะ ส่วนคันนี้อยู่ประมาณ 1,096 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ราคาจะเปิดตัวอยู่ที่ 480,000 บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้ค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ มีด้านหน้าผานพรวนโรตารี่ค่ะ สามารถต่อรองกันได้นะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีบุ้มค่ะลูกค้า ยิ่งล้างยิ่งสวยค่ะ ยิ่งขัดเงานะคะ ยิ่งขึ้นนะคะ เนื้อยางนะคะ เนื้อยางนะคะ เหลือเยอะค่ะ เนื้อยางสูงทั้งสองเส้นเลย เนื้อยางจะเป็นของโอตานินะคะ ดูจากบั้นท้ายนะคะ บั้นท้ายนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ต่อไปคันต่อไปคันนี้นะคะเป็น L4018 ตัว SP คันนี้นะคะ ปีจดทะเบียน 2564 ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 690 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ถ้าลูกค้าไม่เอาด้านหน้านะคะ มีแต่ตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ 398,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าเอาอุปกรณ์นะคะ ด้านหน้าผานหลังคันนี้อยู่ที่ 430,000 บาทค่ะ ปี 64 เช่นกันนะคะ ดูบั้นท้ายค่ะ เดิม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 ทุกจุดค่ะ ยังไม่ได้แกะซีลนะคะ ตัว SP ทั้ง 3 คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนซีลนะคะ ลูกค้า สอบถามกันมาได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รถทางร้านนะคะ รถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวก็สามารถโทรมาได้ค่ะ 0990694600 นะคะ หรือติดต่ออีกเบอร์หนึ่งค่ะ 0934631350 ค่ะ 0934631350 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ